สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้ดูซิว่าข้อความที่อยากจะส่งถึงคุณคือเรื่องใด ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ข้อความที่อยากส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คือเรื่องใดคะในวันนี้ Family Matter ข้อความที่อยากส่งถึงคุณในวันนี้นะ แม่หมอมองว่า คุณเหงาไหม มันมีความเหงานะ มันมีความเหงา มันมีความรู้สึกว่าไม่มีเพื่อนเลย มีครอบครัว มีเพื่อนก็เหมือนว่าไม่ ไม่ใช่อ่ะ โอเค ไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนจะไปกินข้าว ไม่มีครอบครัวไม่ใช่นะ แต่อารมณ์มัน อารมณ์ข้างในของคุณอ่ะ แม่หมอเห็นอารมณ์ข้างในของคุณอ่ะ มันมีพลังงานของความเหงา มันเป็นพลังงานของ ของความคิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณกำลังคิดถึงบางอย่าง คิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ขาดหายไป คุณอาจจะน้อยอกน้อยใจชีวิตตัวเอง ว่าเออทำไมช่วงนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ ช่วงนี้ทำไมไม่มีใครเข้าใจเลย ผู้คนมากมายที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจเราได้สักคนหนึ่ง คุณรู้สึกแบบนั้น คุณก็เลยเข้าใจว่าแล้วครอบครัวที่อื่นมีอีกไหม ครอบครัวที่เราไม่สามารถมองเห็นมีอีกไหม ทำไมคุณรับรู้ได้ถึงพลังงานนั้นได้ คุณรับรู้ได้ถึงพลังงานของความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าอกเข้าใจอยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ใช่คุณคิดไปเอง แต่คุณสัมผัสได้ คุณมีพลังงานที่สัมผัสได้ถึง ถึงครอบครัวของคุณ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าที่ไหน แม่หมอก็เองก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกัน แต่พลังงานของคุณส่งต่อมาแบบนี้ แต่สิ่งที่อยากจะบอกเลยว่าครอบครัวของคุณเฝ้ามองคุณอยู่เสมอแล้ว สิ่งที่คุณกำลังคิดถึงอยู่กำลังเฝ้า เฝ้ารออยู่หรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ พวกเขาอยู่ล้อมรอบตัวคุณ พลังงานของพวกเขาอยู่ล้อมรอบตัวคุณ ได้เห็นคุณ ทุกทุกทุกความตั้งใจที่คุณได้ทำได้เห็นถึงความเศร้าได้เห็นถึงความเสียใจ แต่โดยมิติที่ต่างกัน ก็ไม่สามารถติดต่อหากันได้ แต่ส่งพลังงานถึงได้เท่านั้นเอง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แม่หมอจะอ่านสายจิตวิญญาณ สำหรับคุณ ถ้าใช่คุณคอมเมนต์บอก ให้เพื่อนๆที่ที่เข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจสไตล์การอ่านของแม่หมอได้เข้าใจว่าเออถ้ามันตรงนะก็คือว่าใช่เลยมันเป็นอารมณ์แบบนั้นเพราะแม่หมอรับรู้ได้ถึงพลังแบบนั้นจริงๆแล้วท่านก็พยายามสื่อว่าทุกทุกสิ่งที่ที่คุณที่คุณรู้สึกได้ที่คุณเรียกร้องส่งส่งออกพลังงานบางอย่างถึงพวกพวกท่านทั้งหลายเนี่ยพวกเขาทั้งหลายเนี่ยเขารับรู้ได้แล้วก็เขาก็วนพลังงานเนี่ยอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเขาก็ส่งพลังงานดีๆอยู่ล้อมรอบตัวคุณคุณถึงได้รู้สึกว่าคุณถึงได้รู้สึกว่าโอเคเขามันมีบางอย่างที่เหมือนมีครอบครัวหรือมีมีพลังงานบางอย่างของกลุ่มคนที่ที่รู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณน่ะแต่คุณก็ยังไม่ได้เจอเขาอะไรแบบนี้นะแล้วก็บางคนอาจจะชอบคริสตัลนะคริสตัลที่เอ่อที่เป็นก้อนหินคริสตัลนะนะที่เป็นก้อนหินที่เป็นอะไรที่สามารถที่จะดึงพลังงานของคุณได้พลังงานดีๆช่วย healing พลังงานคุณอาจจะสะสมสะสมพวกหินอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็บางคนก็ชอบสีม่วงสีชมพูสไตล์นี้นะสีม่วงสีชมพูแล้วก็อาจจะเป็นข้อความถึงเรา family ของคุณครอบครัวของคุณที่คุณกำลังนึกถึงเขาก็ได้นะเขาอยากจะบอกว่าพลังงานของคุณนะมันก็เหลือเฟือนะคะอย่าอย่าไปพยายามหาพลังงานจากที่อื่นไม่ต้องพยายามให้ให้ท่านอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือ family ของคุณเนี่ยส่งพลังงานใดๆมาให้คุณเพราะตัวคุณเองมีพลังงานที่เหลือเฟืออยู่แล้วตัวคุณเองเป็นนักสร้างสรรค์ตัวคุณเองมี power ตัวคุณเองสู้ไม่ถอยสู้ยิบตาฆ่าไม่ตายแมวเก้าชีวิตนี่คือตัวตนของคุณนี่คือพลังงานของคุณจงสรรคุณเสกสรรมันได้ตลอดเวลาคุณเสกสรรทุกสิ่งทุกอย่างของคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณทำได้หมดมันอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นในสิ่งที่ท่านอยากจะบอกถึงแม้สภาวะที่คุณเจอไม่ว่าจะปัจจุบันหรือในอนาคตเนี่ยคุณจะต้องเจอกับผู้คนที่อาจจะโอเคไม่ไม่เห็นด้วยกับคุณอาจจะกวนอาจจะมีพลังงานความริษยาอิจฉาอะไรต่างๆนานาที่ว่าไม่เห็นด้วยไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จอ่ะมันมีตรงนั้นจริงๆแต่คุณก็ต้องแบบปล่อยวางปล่อยวางแล้วก็ทำมันให้สำเร็จความสำเร็จมันอยู่ที่คุณถึงแม้คำพูดของเขาจะมาถากถางหรือสิ่งต่างๆที่เขาว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกหรือแม้กระทั่งยามใดที่คุณประสบความสำเร็จแล้วเขาจะไม่ได้ยินดีกับความสำเร็จของคุณก็เรื่องของเขาแสดงว่าถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วเขารู้สึกไม่โอเคแสดงว่าทำไมเขาอิจฉาใช่ไหมต้องถามแบบนั้นคุณต้องคิดแบบนั้น นะคะ ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจกับสภาวะของคนอื่น คนรอบข้าง เขาไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับคุณได้เลย ดังนั้นจะต้องบอกตัวเองนะ ว่าเออทำไมเราไปจับประเด็นเขาอยู่ตลอดเวลา เราเอาเขามาเข้าอยู่ในประเด็นในความคิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ ไม่มีสาระเลยสำหรับสำหรับตรงนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่อยากจะบอกว่าคุณจะได้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะมีผลิตผลของคุณ ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่มันอาจจะแบบเจอแบบคนที่แบบไม่เห็นด้วย คนที่แบบไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จอะ ตรงนั้นไม่ต้องไปโฟกัส แม่หมอเข้าใจนะว่า <coughs> แม่หมอเข้าใจนะว่ามันก็อดไม่ได้ที่จะเผลอ เขาเรียกว่าเผลอ ดังนั้นถ้าเผลอปุ๊บ ดึงตัวเองกลับคืนมา โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการ โฟกัสไปที่ความการที่เราประสบความสำเร็จ การที่เราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นเอง สิ่งอื่นๆไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยไม่มีประโยชน์จริงๆ แม่หมอเห็นถึง ถึง ถึงคนที่พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไร คนกลุ่มนี้ก็จะเรียกว่านักทำลายความฝันคนอื่น เออ นักทำลาย เพราะตัวเองไม่มีความฝันอะไรเลย ก็เลยคิดว่าคนที่เขามีความฝันมี passion ในการทำอ่ะ พวกเนี้ยแปลกอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเลิกแคร์ เลิกแคร์ ไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้น นี่คือพลังงานที่อยากจะส่งให้คุณในวันนี้นะคะ ก็แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้ แล้วก็จะได้อะไรดีๆ จากการชมคลิปของแม่หมอนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ